ครับวันนี้เรามาทำคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งหมูสับครับผมไปซื้อคั่วกลิ้งมาจากเซเว่นมันไม่มีสตอเลย ไม่อร่อยผมเลยไปซื้อสตอมาเพิ่ม นี่ครับ เพราะที่ที่เราซื้อมาน่ะมันมันไม่มีสตอมันต้องใส่สตอด้วยคั่วกลิ้งถึงจะอร่อย เดี๋ยวผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาล นิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ผงชูรสไม่ต้องครับเพราะเขาปรุงมาแล้ว ใช้ไฟปานกลางครับ คั่วไปเรื่อยๆ แล้วผมก็จะใส่สตอครับซื้อสตอมาห้าสิบบาทใส่ทั้งหมดเลย เราผัดกินเองครับไม่ได้ขายใส่มากก็อร่อยเป็นของเรา ผมเป็นคนอีสานครับแต่ว่าชอบกินสตออร่อย คั่วไปเรื่อยๆครับคั่วกลิ้งคือเราไม่ใช้น้ำมัน หรือว่าอาจใช้ก็ใช้นิดๆหน่อยๆจากนั้นผมก็จะโรยด้วย พริกขี้หนูซอยแล้วก็ใบมะกรูด ใส่เยอะเลยครับ อร่อยครับเมนูนี้ กินไม่มีเบื่อ